วันนี้พาคุณมาเที่ยวอยุธยากันนะคะ ไปเริ่มกันที่วัดมหาธาตุเลยค่ะ ป้ายนี้เก๋นะ ชอบตรงที่ค่าเข้าชาวไทยนี่เขียนเป็นภาษาไทยนะแต่ว่าค่าเข้าต่างชาตินะเขียนเป็นตัวเลขอาราบิกได้ พาคุณเดินชมภายในวัดนะคะ อดีตน่าจะเป็นวัดที่อลังการมาก เพราะว่าโอ้โหอิฐก้อนใหญ่จริงๆเลย อันนี้จุดแรกนะคะที่เขามาแชะกันทุกคน เพราะว่าเป็นพระที่มีแต่เศียรนะคะโผล่ขึ้นมาจากรากไม้ ดูแถวนี้นี่น่าจะเป็นโบสถ์นะคะเป็นลานกว้างๆ ใครที่ไปกับทัวร์เนี่ยเขาจะมีไกด์นำทางแล้วก็เล่าประวัติกันอย่างสนุกสนานทีเดียว วัดมหาธาตุนะคะเป็นวัดที่เก่าแก่แต่ว่าก็ไม่ค่อยจะมีประวัติที่ชัดเจนนัก ในสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมนะคะ พระปรางเคยพังลงมาเกือบครึ่งหนึ่ง ปรางของวัดนี้เดิมทีเดียวก็สร้างด้วยศิลาแลง ต่อมาสมเด็จพระเจ้าปราสาททองนะคะทรงบูรณะใหม่ แต่ก็พังทลายลงมาอีกรอบในสมัยรัชกาลที่ห้าและก็ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ทรงนำกำลังทหารไปช่วยกันสร้างยอดพระปรางใหม่ด้วยไม้สักชั้นเยี่ยม และก็ได้สถาปนาให้เป็นพระปรางประจำชาติค่ะ ไปที่วัดพระศรีสรรเพชญ์กันต่อนะคะ วัดพระศรีสรรเพชญ์นั้นเป็นวัดหลวงในพระราชวังโบราณอยุธยาไม่มีพระสงฆ์จำพรรษานะคะสร้างขึ้นเพื่อประกอบพิธีการสำคัญต่างๆของบ้านเมือง แล้วก็เป็นต้นแบบของวัดพระศรีรัตนศาสดารามค่ะ มีเจดีย์เยอะมากนะคะ เป็นโบราณสถานที่สวยสมบูรณ์แบบ ติดๆกันตรงนี้ก็เป็นวัดมงคลบพิตร คนนิยมเข้าไปไหว้พระกันก่อนนะคะ พระมงคลบพิตรเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ครองจีวรห่มเฉียงนะคะ เปิดพระอังสะขวา ส่วนสูงเฉพาะองค์พระนี่ประมาณ สิบสองจุดสี่ห้า เมตร และฐานบัวอีก สี่จุดห้าศูนย์ เมตรค่ะ ตอนต่อไปเราก็จะพาไปเที่ยววัดกันเหมือนเดิม เพราะเที่ยวอยุธยานี้ทัวร์วัดอย่างเดียวค่ะสินค้าและบริการที่สนใจทำประชาสัมพันธ์ การใช้สื่อโฆษณาทั้งทางสถานีโทรทัศน์และวิทยุทั่วประเทศ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ ห้า หรือแอดผ่าน เฟซบุ๊ก เจนนี่ ชลิดา